แต่มันบ่ใจ้ มันบ่ใจ้ จะอี้มันบ่ใจ้ เฮ้ย ใจ๋ขึ้น เออ กับเปิ้นแหละ ปะ ปุ่งมันก็เปิ้นยิ้มเมื่อพ่อเปิดร้านพอดี ไอ้เกียร์เปิดร้านพอดี นี่ขามันยาวมานะ
นี่มันยังเอา
ยาว ตัวเพศกันนี่อ้วนนี่ นี่
เดี๋ยวมองฮ้อนล่ำ
ฮ้อน จะฮ้อนอากาศนะ ตึงลูกเขย ตึงหลานตั๋ว มันจะได้ หลักฐานได้แล้วว่าจะขอได้นะ
ยาวเลยนะ
ตัวอย่าไปใกล้ให้กะ แต่น่ะเขาใจโหให้ทางเขา
สีชมพู